มันมีครอบครัวหนึ่งโยม มีลูกอยู่สามคน ผู้หญิงนี่เป็นพี่ใหญ่ ตัดสินใจเรียนจบ ม.3 แล้วก็ออกหาเฮ็ดงานนำกรุงเทพฯ ไปเป็นช่างเย็บผ้า ผู้หญิงคนโตไปเฮ็ดงานได้เงินเดือนเดือนละหมื่น ส่งเงินมาให้แม่ใช้เดือนละ 3-4 พัน ส่งน้องเรียนพร้อม เฮ็ดจั่งซี้ล่ะมาหลายปี จนว่าน้องชายใหญ่นี่ จบ ม.6 แล้วก็บ่ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานเด้ อาศัยกินนำแม่ ส่วนน้องชายผู้น้อยก็เรียนจบแค่ ม.5 ก็ย้อนว่าความเกเร น้องชายทั้งสองก็อาศัยกินนำแม่ บ่ไปหาเฮ็ดการเฮ็ดงาน ตื่นแต่ละเทื่อนี่อย่าไปถามถึง 6 โมง 7 โมง บ่มี เที่ยงก็บ่ตื่น ผู้พี่สาวที่เฮ็ดงานอยู่ในกรุงเทพฯ ก็โทรมาบอกแม่ว่า ให้น้องชายมาเฮ็ดงานนำหนูเปียงแม่ ไคกว่ามันอยู่บ้านซื่อๆ พะนะว่า แม่ก็เลยตอบผู้ลูกสาวไปว่า โอ้ย มันสิเฮ็ดหยังได้ ตั้งแต่บอกมันดังไฟมันก็ยังดังบ่เป็น ก็ย้อนว่าฮักลูกชายหลาย ก็เลยบ่ส่งลูกชายไปเฮ็ดงาน เวลาต่อมา ผู้แม่ก็ตัดสินใจขายที่ ที่อยู่ติดวัด ได้มาประมาณ 300,000 ก็มาโอนให้ลูกชายสองคนผู้ละเคิ่ง ผู้ลูกสาวอยู่กรุงเทพฯได้ยินว่าผู้แม่ขายที่ดิน ก็เลยโทรมาถามแม่ แม่ ข้อยคือได้ยินว่าเจ้าขายที่ดิน เจ้าบ่แบ่งให้ข้อยแหน่บ่ ผู้แม่ตอบลูกสาวไปว่า กะน้องมึงมันบ่เก่งคือมึง กูให้มันเอาไปตั้งตนตั้งโต ส่วนมึงเก่งแล้ว มึงบ่ต้องรับก็ได้ ลูกสาวได้ยินแม่จั่งซั้นก็รู้สึกเสียใจ แล้วก็เซาติดต่อหาแม่อีกเลยตั้งแต่ตอนนั้น หายสาบสูญไป โดยบ่เคยกลับคืนมาหาแม่อีกเลย โยมคิดว่าลูกสาวคนใหญ่เฮ็ดถูกหรือว่าเฮ็ดผิด เป็นบาปหรือบ่เป็นบาป เสวนาธรรมกันได้ มื้อนี้อาตมาปล่อยให้คุยกัน ก็อยากฝากไว้ให้คิด ขอเจริญพร